หินอะไรทำไมถึงขายกิโลกรัมละเป็นพันบาทพูดไปอาจไม่มีใครเชื่อ แต่เจ้าหินสีขาวใสคล้ายอัญมณีที่เห็นเป็นหินชนิดพิเศษนอกจากความใสขาววาววับจนจับจิตจับใจใครหลายๆคนให้อยากได้เอาไปประดับบ้านแล้ว หินชนิดนี้มันหายากมากๆเรียกว่าหายากระดับหนึ่งในร้อยใน หนึ่งพัน อย่างนั้นเลยก็ได้ วันนี้กล้าท้าลุยเราขอพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพ ลุยตามหาหินประดับกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่จังหวัดนครพนมกันครับ วันนี้เราออกเดินทางมุ่งหน้ามาที่ตำบลคำเตยอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม เป้าหมายปลายทางของเราอยู่ที่อีกหนึ่งอาชีพแปลกทำงานกันอยู่ตรงนี้ครับ ที่นี่คือบ่อหินเจมุกยึดอาชีพขายหินประดับหินกรวดมานานหลายสิบปีเป็นอาชีพดั้งเดิมที่สานต่อกันมาอย่างยาวนานโดยมีลูกสาวน้องมิ้งจิรนันท์นริสารคอยบริหารดูแลจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเข้าไปสำรวจพื้นที่ต่อด้วยเจรจาเพื่อขอขุดทำการประเมินราคาและสุดท้ายถึงตกลงทำสัญญาเช่า เมื่อขุดหน้าดินลงไปที่ความลึกประมาณสองเมตรจะเจอชั้นดินปะปนอยู่กับชั้นของหินกรวดที่นอกจากจะขนาดแตกต่างกันแล้วยังมีสีที่แตกต่างกันออกไปโดยใช้แรงงานและจ้างชาวบ้านในพื้นที่สานต่ออาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนมาหารายได้เสริมทำได้ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ งานหนักน่าจะเป็นตำแหน่งนี้เลยครับทั้งหินทั้งดินจะถูกน้ำฉีดพ่นให้หลุดออกจากกันในเบื้องต้นก่อนจากนั้นก็ตักขึ้นมาไว้ในตะแกรงร่อนพร้อมกับฉีดน้ำลงไปให้คนที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังโยกดันไปมา กรวดขนาดเล็กสุดจะหลุดออกพร้อมกับดินโคลนถึงนำไปเทต่อให้กับชาวบ้านสุดขยันและสายตาดีทำหน้าที่คัดแยกต่อ มาถึงทั้งทีกล้าท้าลุยก็ต้องขอไปเป็นผู้ช่วยแล้วครับ
หินประดับก่อนที่จะส่งขายให้กับลูกค้านะครับเขาจะต้องเอาไปคัดแยกทั้งขนาดแล้วก็สีให้เรียบร้อยก่อนนะครับเบื้องต้นหลังจากที่แบ็คโฮตักขึ้นมากองไว้ตรงนี้เสร็จแล้วจะเอาน้ำเนี่ยฉีดล้างทำความสะอาดก่อนแต่ว่าหน้าที่ของคนร่อนตรงนี้จะเป็นจุดแรกเลยนะครับพร้อมช่วยนะครับมาครับตักเลยฮะ อันนี้มันจะรวมๆคละไซส์อยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งมันจะยังดูไม่ออกว่ามันมีไซส์อะไรยังไงบ้างพร้อมครับ มาครับ โอ้โห หนักเอาเลย ปึ๊บไปครับไปครับมาหลังครับ
ครั้งแรกก็จะเกรงๆหน่อยกะจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับเพราะถ้าโยกผิดมีสิทธิ์ได้หัวเข่าปูดโหนแน่ๆครั้งที่สองที่สามเริ่มดีขึ้นเริ่มสนุกแต่วันนั้นจากที่ช่วยงานไปปวดแขนปวดไหล่ไปหลายวันนะครับ
รอบนี้เหมือนมันจะหนักกว่าเดิมนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้หนักเท่านี้ตอนนี้เหมือนมันหนักขึ้นมาครับ ตรงไหนครับในสุดใช่ไหมฮะอ๋อตรงนี้แหละครับ มา
เมื่อเทลงไปให้แต่ละคนการทำงานจากนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นครับ หน้าที่ของคนคัดแยกหินอาจดูเหมือนง่ายแต่เอาจริงๆว่ามึนไปสักพักใหญ่เพราะหินมันมีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดและหลากหลายสีบางสีก็ขายไม่ได้ต้องคัดทิ้ง
หินที่เอามากองเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ในการคัดแยกสีขนาดแล้วก็หินชนิดที่เราไม่สามารถเอาไปขายต่อได้ทิ้งนะครับอันนี้ที่เห็นอันนี้มันเหลืองๆใช่ไหมครับแม่เหลืองนี่คือทิ้งอันนี้เป็นเศษดินแล้วก็ไม่สวยครูขะอันนี้คือทิ้งหมดเลยอ๋อครับแบบนี้เพราะอย่างที่เห็นเป็นชมพูชมพูแบบนี้อันนี้คือเอา
เอา
อันนี้คือใช้ได้
แบบนี้คือเอาแบบนี้คือใช้ได้
งั้น ถ้าจะให้ง่ายสุดเดี๋ยวผมแยกหินขาวก่อนละกันส่วนที่เหลืองๆแบบนี้คือทิ้งหมดเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็ทิ้ง ส่วนใหญ่คือเราจะคัดแบบเอาแยกสีก่อนแล้วขาวไว้สุดท้ายเพราะว่าขาวมันเยอะใช่ไหมฮะ อืมฮะ
คือเราต้องแยกฟ้าเทาออกแล้วก็ชมพูแล้วก็แบน
แยกฟ้าเทา อ๋อเนี่ยยากตรงนี้ฟ้าเทาก็จะมีอีกเนี่ยฟ้าอันนี้เทา
เพื่อให้เห็นการทำงานได้ชัดเจนขึ้นเราขอแยกชนิดของหินที่ขายได้ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับ หินสีชมพู หินสีดำ หินสีฟ้าเทา หินขนาดใหญ่ไซส์จัมโบ้ หินแบนกลม และหินขาวถือเป็นหินที่ได้รับความนิยมมากสุด เมื่อแยกสีแยกชนิดได้แล้วจากนั้นก็ถึงจะนำไปแยกขนาดโดยแบ่งเป็นเบอร์อีกตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงห้าแล้วก็บรรจุลงถุงส่งขายไปทั่วประเทศ ค่าแรงของคนคัดแยกหินจะคิดเป็นตะกร้าอยู่ที่ตะกร้าละ ห้าถึงหก บาทต่อวันจะทำได้เป็นร้อยตะกร้าขึ้นไปคนที่ทำไวจะมีรายได้เป็นพันบาทถือว่ารายได้งามทีเดียวนะครับ นี่ยังไม่รวมหินกรวดขนาดเล็กที่หลุดจากตะแกรงร่อนเหล็กชาวบ้านจะมาหารายได้เพิ่มด้วยการนำตะแกรงตาทีหน่อยมาร่อนและคัดสีบรรจุถุงอีกรอบ
โอ้ นี่ สวยเลยเนาะนี่ครับ สวยมากๆ คือยิ่งเรานั่งอยู่ใกล้ๆ แล้วก็แยกชนิดแยกสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือมันเหมือนอัญมณีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ หินที่เราแยกเนี่ย มิงครับ อยากรู้แยกเป็นแต่ละสีอะไรยังไงบ้างครับครับ
ก็จะมีหินขาว หินชมพูอะค่ะ
เอ่อ
ฟ้าเทา หินดำ แล้วก็หินแบนค่ะ
หินแบน
แล้วก็จัมโบ้
จัมโบ้คือใหญ่เลย
ใหญ่สุดค่ะ
อ๋อ แต่ว่าที่บอกว่าหายากที่สุดก็จะเป็น
หินใสค่ะ
หินใส แล้วหินใสเนี่ยมีแบ่งเกรดอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นใสธรรมดาก็ราคาจะไม่แพง แต่ถ้าที่อยู่ตรงข้างหน้าของมิงเองอันเนี้ย
ใช่ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือใสวิ้งวิ้งใสพิเศษเลยค่ะใสสวยค่ะ
โอ้ใสแจ๋วเลย แล้วก็พอยิ่งเขาโดนน้ำเข้าไปมันจะแบบ
ยิ่งสวยค่ะ
สวยเลย ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งกิโลก็พันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็หินก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
บางที่ก็คือแบบขาวสวย บางที่ก็จะแบบออกเหลืองออกอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายแบบ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุ้มกับที่เราลงทุนไปไหมครับ
มันก็พอได้ค่ะ ก็พออยู่ได้ค่ะ
<laughs> พออยู่ได้
หินที่หายากสุดๆมีความต้องการสูงสุดก็คือหินใสหน้าตาแบบนี้ครับ ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ เพราะต้องสะสมทีละก้อนสองก้อน ต่อวัน ต่อสัปดาห์ ต่อเดือน หรือบางทีเป็นปีก็มี
ความหายากของเขานี่มันยากขนาดไหนฮะ
มัน ก็หายากอะค่ะ
วันวันหนึ่งจะได้ประมาณสักกี่ก้อนกี่ชิ้นได้
บางคนบางวันก็ไม่ได้สักก้อนก็มีอะค่ะ
ไม่เจอเลยก็มีโอ้กว่าจะรวบรวมเป็นหนึ่งกิโลกรัมได้มันใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ไม่เจอเลยค่ะ ใช่ใช้เวลานานเป็นเดือนเป็นืปีบางคนก็เป็นปี
อ ม อ๋อ
หินใสถึงจะเจอได้น้อย แต่มันก็ดูมีคุณค่า มีราคาน่าเก็บสะสมมากนะครับ โดยเฉพาะตอนที่มันเปียกน้ำ ยิ่งก้อนไหนคุณภาพดี จะเห็นถึงความใสปิ้ง ดุจอัญมณีที่หลายคนอยากได้เลยแหละครับ จึงไม่แปลกที่หินชนิดนี้จะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท บ่อที่เห็นหลังจากขุดหินเอามาคัดแยกและส่งขายเรียบร้อยแล้ว น้องมิ้งบอกว่าจะต้องปรับถมให้เรียบร้อยเหมือนเดิม สภาพก็จะกลับมาเป็นท้องไร่ท้องนาให้สามารถหว่านไถได้ตามปกติ หมดปัญหาดราม่ากันได้นะครับ และถ้าใครสนใจหินสวยๆ มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสี ติดต่อได้ที่น้องมิ้งได้เลยนะครับ
กล้าท้าลุย